คลิปนี้สำหรับคนที่ต้องการตัดหวานและเลิกกินน้ำตาลมาดูอาหารของพี่ดาด้าจานแรกจะเป็นไข่ต้มปลาทูที่ไม่เค็มนะคะแล้วก็มีหัวหอมกับพริกนะอันนี้เป็นต้มยำน้ำใสถ้าคุณทานต้มยำจะต้องเป็นน้ำใสการกินอาหารที่เป็นอาหารทะเลจะมีโทโทสเตอโรนคุณต้องได้โปรตีนที่ครบถ้วนนี่คือมื้อแรกแล้วรู้สึกว่าวันนี้น่าจะเป็นมื้อเดียวด้วยนะคะเครื่องปรุงไม่มีอะไรค่ะมีพริกใบมะกรูดก็เอาที่หลังบ้านนะคะแล้วก็ได้กุ้งกับเห็ดได้กุ้งกับเห็ดเห็ดเนี่ยจะมีโปรตีนที่ดีนะคะแล้วก็ซดน้ำโล่งๆเดี๋ยวให้ดูนะว่ามันน่าทานขนาดไหนทุกคนคุณจะตัดหวานได้จากการที่คุณกินโปรตีนในแต่ละวันเพียงพอนะคะสังเกตไหมอ่าว่าเป็นน้ำใสไม่เอาน้ำข้นนะคะคือมันโล่งคอมากใส่ทั้งกุ้งใส่ทั้งปูพี่ดาไม่ได้ทานอย่างนี้ทุกวันนะคะวันนี้ทำเองค่ะ อือหือ คือมันเป็นความหวานจากเนื้อสัตว์เราต้องเรียนรู้วิธีการปรุงอาหารที่ไม่ทำให้เนื้อสัตว์เหม็นคาวแล้วเราก็ต้องรู้ว่าโปรตีนอยู่ตรงไหนน้ำตาลอยู่ตรงไหนอะไรที่เราควรใส่และไม่ควรใส่แรกๆมันจะต้องใช้ความรู้หน่อยนะคะก็ติดตามช่องนี้ไว้เลยอีกหนึ่งเมนูนี่ เอาไปคั่วในกระทะค่ะทำคล้ายๆแบบว่า ไข่แบบว่าไข่คั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นไข่สี่ฟองนะคะแล้วก็เนื้อปูแกะเป็นส่วนที่เป็นกรรเชียงนะคะเป็นเป็นก้ามปูเห็นไหมอ่านะคะอันนี้ก็โปรตีนเต็มๆเลยไม่มีน้ำมันนะคะใส่พริกไทยไม่มีสารปรุงรสใดๆนะและนี่ก็ข้าวกล้องอ้อ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอันนี้คือทางเลือกและป้ายยาเลยตัวนี้ มะระขี้นกอบกรอบชอบจัง ในทุกมื้อที่คุณกินไข่หรือว่าโปรตีนคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันติดรสชาติหรือว่าอะไรคุณใช้มะระขี้นกเดี๋ยวเปิดให้ดูหนึ่งห่อเนี่ยเราแบ่งทานได้เรื่อยๆเลยนะคะเขาใช้มะระขี้นกที่เป็นเกรดของเอ่อเกษตรกรที่ไม่ใส่พวกยาฆ่าแมลงอันนี้ดีมากๆแล้วก็ได้อย.ด้วยนะคะใครที่อยากจะเลิกกินหวานไม่อยากกินน้ำตาลนะคะมะระขี้นกอบกรอบช่วยจังชอบจัง <laughs> ชอบจังช่วยได้ในนี้มีสมุนไพรมีมะกรูดนะคะแบ่งมาทานแค่นี้ทานเป็นแบบน้ำพริกได้เลยนี่เห็นไหมแต่ได้ทานเท่านี้แล้วถุงก็เป็นสิบอันนี้ป้ายยาเลยนะกินให้มีความสุขและเราจะไม่อยากกินพวกแป้งและก็น้ำตาลนะคะพี่ให้ดูนี่ นี่นะเขาใช้มือหั่นนะคะแล้วก็สูตรเนี้ยสามสิบปีแล้วเวลาที่คุณทาน โรยบนข้าวได้เลย มันจะมีความรู้สึกขมนิดๆแต่ว่ามีความละมุนในรสชาติคุณต้องลองเองคราวนี้เวลาเราทานก็ตักไข่แบบนี้ได้เลยนะคะอ่ะถ้าคุณเป็นไข่เจียวธรรมดาก็ได้แต่ต้องเป็นเจียวน้ำคั่วในกระทะนัวๆแล้วมันแปลกคุณจะรู้สึกอิ่มนะไม่อยากกินน้ำตาลไม่อยากกินหวานน้ำอัดลมน้ำหวานคุณจะไม่อยากกิน อย่าลืม มะระขี้นก อบกรอบชอบจังอยู่ในตะกร้านะมีโปรโมชั่นไม่ลองไม่รู้ค่ะ